สวัสดีครับ
16,000นะ
วันนี้เรา
เออ
กลับมาอีกหนึ่ง EP สำหรับ โฮมออฟฟิศของเรา
ตัวละเหรอ
นะ หลังจาก EP แรกพาไปดูไอ้นี่ละ
ไอตัว
before บ้านออฟฟิศเรานะวันนี้มาอีเกียกันมาดูของเข้าออฟฟิศ มากับ The Boss
เยอะอยู่ เยอะอยู่แต่ว่าเราเข้ามาเราเจอผมจะเท้าก่อน
เยอะอยู่
ก็เอาผมจะเท้าก่อนเพราะว่ามันต้องใช้ไง
ของมันต้องมี
ใช่ใช่เดี๋ยวไปดูเราว่ามีอะไรบ้างวันนี้มีโต๊ะเก้าอี้ ผมจะเท้าถังขยะ เพราะว่า จะได้ไม่ต้องเกี่ยงกันไงว่าอันนี้ของใครอะไรของใครของใครของมันไปเลย
ถูก
เออแล้วเดี๋ยวต้องสั่งถังใหญ่ด้วยเหมือนกัน
แบ่งกันไป แบบรวมอีกทีนึง
ใช่ก็เดี๋ยวรอดูแหละวันนี้น่าจะยาวอยู่
แต่วันนี้อาจจะแบบไม่ได้ลงรายละเอียดมากเดี๋ยวพาเดินเฉยๆ
คือส่วนที่ซื้อก็มีแล้วก็ส่วนที่สั่งออนไลน์ด้วย นะประมาณนั้น
นี่เรามาดูโซนที่บอกไว้ว่าผมขอไว้โซนนั้น เก้าอี้ไม้นะ
เราเจอนะ
ทำไมนี้มันใหญ่จังวะ
เนี่ยอย่างที่พี่บอมนั่งนี่คือเฟี้ยวเลยแล้วไปจัดแสงจัดไฟเกิด
นะแต่มันสีดำด้วยเข้ากับธีม
เข้ากับธีมบ้านเลย
เดี๋ยวถ่ายรูปไว้เดี๋ยวถ่ายรูปไว้
อ้าวบ้านสีดำเหรอ
เพราะว่า
เทาๆ
ไอ้นี้เราไม่ได้ใช้ฮะข้างนอกไว้เดี๋ยวเฟอร์ฝนตก
อันนี้มันเอาไว้เวลาตอนแบบว่ายน้ำไง
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหมือนเลย
ไม่ใช่
อย่างเงี้ย
ไม่ใช่เฮ้ยอันนี้ work อันนี้ work work แล้วก็เก้าอี้ในโต๊ะกลางโต๊ะกลาง
นะแล้วเอาผ้าคลุมหน่อยนะ เอาผ้าคลุมข้างบนแล้วก็
เกิดเลย
เล่นไพ่กันมันเลย
ไม่อันนี้คือถ้าเอาปี่มาเป่ามันจะมีงูออกมา
งูขึ้นมา
มีงูออกมาเออ
และนี่คือ สถาน แห่งบ้านทรายทอง
แต่คิดว่านะคิดว่าคงซื้อตัวนี้ไป คิดว่าคงซื้อตัวนี้ไป
แต่มันสั้นมากเลยนะ ถ้า
มันจะได้ไม่ต้องกินพื้นที่โซนออฟฟิศเยอะไงหมายถึงว่ามันจะมาตั้งเอียงๆอย่างเงี้ยนะ แล้วมันจะมาตั้งเป็นแนวตั้ง
มันคือตรงประตูเล็กนะ
ใช่เหมือนขวางประตูเล็กไว้อะ
แต่มันน่าจะสัก9ช่องมั้ย
1 2 1 2 3 4 5 6 7 8
แบบ 3x3 เนี่ย
นี่ก็เดี๋ยวนะต้องถามว่าเราจะวางอะไรบ้างส่วนใหญ่จะมีถ้วยรางวัล มีอะไรอีก
หมดแหละ
ของที่ประดับ ส่วนใหญ่เป็นของตั้งโชว์อ่ะ
เออ รูปไง
รูปดรีมเวิลด์
เออรูปในตำนานนะ
แต่ค่อยทำรูปเรามาตั้งจบเลย ไม่ได้ตั้งเนี่ย
เนี่ย ดูตัวอย่างเขาว่าเขาตั้งอะไรบ้างเราตั้ง
ส่วนใหญ่ก็เป็นของแบบ
โอ้ทำอย่างของเราตั้งหนังสือแล้วเราจะเอามากี่มา
ไม่ของเราตั้งพวกแม็กพวกเป็นไก่
ไม่เดี๋ยวมีตู้เก็บแล้วแยกอีก
สวัสดีครับ อันนี้ก็แบบ บัญชีวิตประจำวันหารายได้เสริมเฉยๆอันนี้
เฮ้ย คุณเล่นกราฟอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ผมเล่น
คุณเล่นสองจอเลย
สองจอเลยดู
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับ
เนี่ยตอนนี้กำลังขึ้นเลยเล่นนี้
เฮ้ยหุ้นเหรอ
กูเนี่ยไอ้สั้น <laughs> กราฟนิ่งเลยช่วงนี้กราฟนิ่งไม่มาขยับอันนี้เราอยู่ในโซนออฟฟิศละพวกเก้าอี้พวกโต๊ะสำนักงานตอนนี้พี่บอมกับพี่โต้เขาไปซัดมาแล้วสำหรับเก้าอี้สำนักงานของทุกคนแหละแต่มันจะมีอยู่2คนที่น้ำหนักเกินเกณฑ์เราก็เลยต้องมาหาเพิ่มทั้งหมด2ตัว นี่เขามีบอกหมดเลยว่ารับน้ำหนักได้เท่าไหร่ เนี่ยนะ110 โล น้ำหนักสูงสุด140อันเนี้ย ไม่รู้พอหรือเปล่า <laughs> อาจจะไม่พอ <laughs> นะมีทางเดียวง่ายๆก็คือตัดออกลดจำนวนคน เหลือคนน้ำหนักน้อย
ก็คือเขาน้ำหนักด้วยเหรอตอนนี้
<laughs> ตัดน้ำหนักด้วยตอนนี้ใครจะสมัครงานนะเดี๋ยวไปรอดูก่อนว่าของทั้งสองหนุ่มรุ่นใหญ่เขาจะเป็นตัวไหนว่าจะจบที่ตัวไหนเดี๋ยวไปรอดูนะครับส่วนที่เหลือก็อันที่สั่งมาแล้วก็น่าจะต้องรอดูในออฟฟิศเลยเพราะว่าที่เขาสั่งกันไปแล้วนั่นเอง ก็เดินหาเรียบร้อยแล้วอ่านทุกป้ายทุกราคาแล้วไม่ว่าจะแพงสุดถูกสุดไม่มีอันไหนรับไหวเลยสำหรับ2คนนั้นนะครับผมสูงสุดตอนนี้เห็นรับได้ถึง110กิโล ซึ่งเกินแน่นอนใช่ไหม
ของคนนั้นเกิน120
นะก็คงมีทางออกเดียวก็คือต้อง ออกจากบริษัทไปนะครับผม
แล้วแนวโน้ม ไม่น่าจะลดลง
ไม่ได้
อ่ะตัวโดนมึงถือไปเลย
นี่เขาบอกอยู่2 เมตร
ทำทรงวัดทำทรงวัด
ทำลง
ดูเชี่ยว สันวางรองเท้า
การวางรองเท้าบวกกับ
ที่แขวนเสื้อคลุม
ที่แขวนเสื้อ
แล้วก็หมวกกันน็อก
หมวกกันน็อกวางนี่เลยเหรอ
ใช่
หมวกกันน็อกก็แขวนได้เดี๋ยวนี้
ได้ปะ
มันขาดหรือเปล่า
ไม่ขาดหรอกแขวนได้
ไม่รู้อะ นี่ไงหมวกกันน็อกก็แขวนนี้ก็ได้
แหมก็แบบ บอก
เออซื้อสองอัน เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวเราถ่ายรูปไว้อาร์ตถ่ายรูปไว้ เพราะเดี๋ยวเราต้องไปสั่งที่ออนไลน์ เราได้ชื่อรุ่นแล้วใช่ไหม
<laughs> รู้ทันแล้วด้วย
สองอัน ถ้าเราเพิ่มอีกพันหนึ่งอ่ะเราได้ตู้ที่สูงขึ้นมา แต่มดอ่ะมันจะต้องปีนถ่ายเอกสารปะแบบ
โอ้ย
ไม่มันไม่เตี้ยขนาดนั้น
เอา
เออ
อืมเนี่ย
พี่กายยังได้เลย
อืม
ได้ใช่ไหม
อืมได้
โอเค
ยังไงใส่กระดาษ
เออ
ไม่หรอกมันได้อยู่ได้อยู่
เพราะอันนี้คือข้างบนเราก็จะวางพวกแบบเครื่องปริ้น แล้วก็ข้างล่างนี่เก็บอุปกรณ์
อะไร
อันนี้ไอ้ออยเลิฟ เตียงไอเลิฟ ไอหมูนอนข้างล่างไอหมูตัวใหญ่กว่า ไอเลิฟนอนข้างบน
ตายเฮียพี่หมูเดี๋ยวรอตายเลย
ตอนไอเลิฟคือจำเป็นมากเลย
ของโบกับโถส้วม
เพราะว่าไอเลิฟมันไม่ค่อยอาบน้ำก็เลยจะซื้อแบบว่าสมมติว่ารู้สึกว่าเอ้ยเลิฟมึงต้องอาบน้ำแล้วมึงสกปรกแล้วมึงโดดลงนี้ได้เลย จำเป็นมากจำเป็นมาก
จากุชี่
ที่ไปเจอมาคู่กัน อันเนี้ย เดี๋ยวพวกใครที่ทำอาหารใช้มีดเล็กเก็บไว้ให้โนด
ให้โน่ นะก็จบแล้วเรียบร้อยสำหรับ EP นี้มาซื้อของเข้าออฟฟิศแต่ก็ยังไม่หมด เดี๋ยวต้องมีอัปเดตอีกเดี๋ยวเนี่ยจบนี่แล้วเดี๋ยวเราไป ออฟฟิศกันต่อซึ่ง เหมือนจะทำพื้นเสร็จแล้วทำกำแพงเสร็จแล้วแบบ ต้องไปดูอ่ะของจริงว่าเป็นยังไง
ลองว่าเขาบอกว่าอร่อยมากเลย
ลิ้นจี่ที่ไหน
หน้าหอ
พี่จิตรดา
เออเนี่ยอยู่ตรงนี้เอาปะใครเอาบ้าง
ลองดิ
ไหนไปดูดีกว่า
ไม่ใครเอาบ้างเดี๋ยวหยิบมาทีเดียวเลย
แต่ปิดก่อน
อ่ะครับ
EP นี้
ว่า
ก็เรียบร้อยแล้วบอกไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูออฟฟิศต่ออัปเดตอีกทีหนึ่งเพราะว่าตอนนี้พื้นเสร็จกำแพงพ่นทำสีเรียบร้อย
ได้ ข้างนอกเกือบเสร็จแล้ววันนี้ฝนตก นะ
นะ
แล้วก็เดี๋ยวมีนี่อีกเดี๋ยวพาไปดูวันนั้นที่เราบอกกันไว้ว่าทีวีเราแบบจอใหญ่จอใหญ่จอยักษ์
เดี๋ยวพาไปดูทีวีด้วยนี่พามาดูแล้วที่พี่บอมจัดเอาไว้ นะ
แต่ว่าไม่ต้องดูราคาหรอกเดี๋ยวคนก็หาว่าเราเวอร์เดี๋ยวตัวนี้ไป85สรุป85
85 นิ้ว
เห็นราคาแล้วครับ
เดี๋ยวไปเบอร์เอาเดี๋ยวไปเบอร์เอา
ได้เรื่อง
เอาไว้เล่นอะไรอันนี้
ฮะ
เอาไว้ทำอะไรครับอันนี้
เอาไว้ดูอีเวนต์แข่ง
เฮ้ย
อีเวนต์เวลามีแข่งมีอะไรอย่างเงี้ยเราดู
งงานเหรอ
งาน
23จะมาแล้วด้วย
ใช่23 จะมาแล้วด้วย
23 จะมาแล้ว
อ๋อหมายถึงที่3ดาวเวท
ไม่
นะ
โซล่า
ฟีฟ่า
ฟีฟ่า23
เฮ้ยแต่ว่ามันได้พวกนี้ด้วย นี่
คืออะไรอ่ะ
ไอ้ที่พี่บอกไงว่า
โปรเจคเตอร์เหรอ
ซื้อตัวนู้นไปแล้วได้ตัวนี้
อะไรเหรอ
ที่เป็นไอจอโปรเจคเตอร์100 นิ้ว
เยดโด
4K นะหมายถึงว่าถ้าเป็น 4K ได้100
อ๋อ
นิ้ว
คือพอยิงนี่ไปฉายได้ข้างนอกด้วย
ไม่อันนี้แยกเลยต่อมือถือ
ขอลองมือถือขึ้นภาพ
ขึ้นภาพ แล้วก็เป็น 4K 100 นิ้วถ้าเกิดว่าเราจะใหญ่กว่า100 นิ้วก็ได้แต่ว่าความชัดก็จะ drop ลงนิดนึง
ร้านรอยนิ้วความชัดพอดี
อืม
4K แล้วก็จะได้เครื่องกรองอากาศอีก
ใช่เหรอ
เครื่องกรองอากาศอีกประมาณแบบ20,000
เรื่องอย่างนี้เราทำแบบตอนมีทัวร์นาเมนต์อะไรเงี้ยมาดูกันได้เลยดิ
แถมยับเลยเลย
ใช่ใช่
จอใหญ่แบบ
คืออันนี้คือ point
เปิดบัตร
ของเราอยู่แล้วที่แบบว่าเราจัดทัวร์อย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างล่าสุดที่กำลังจะเกิดขึ้นคือ Valorant World อย่างเงี้ย
อ่า
ไอ้เหี้ยเราไปเปิดดูจอใหญ่อย่างเงี้ย
วอลปาร์ตี้เหรอ
แต่ว่าเราดูกันเองไง
ไลฟ์
เราดูไลฟ์อย่างเงี้ยมันก็เฟี้ยวอ่ะ
ไลฟ์จอใหญ่
ใช่ไหม
นะ
ได้เรื่อง
พูดเยอะกูอีกไม่เข้ากล้องมา
ใช่
เออ
อ้าวเหี้ยไม่ใช่
นี่ก็ แล้วประมาณนี้แล้วก็มีจอ55
เออ
นิ้วต่อทำงานอีก
อ่า
3 ตัว3 ตัว
แบบว่าแคตตรงแคตเตอร์นะครับ
อยู่ตรงนี้ จอไหนวะที่เอาไป ตอนนี้นี่ที่เขาจำได้จอนี้อีก3 ตัวที่เอาไป 4K เหมือนกัน
เอาไปทำอะไร ห้อง observe หนึ่ง
ใช่
ก็อีก
เนี่ยห้องเสิร์ฟอ่ะ3 ตัว
แคตเตอร์หนึ่ง
แคทไม่ใช่มันจะเป็น caster หนึ่ง
caster จอเล็กก็พอแล้ว
นี่เอาตัวนี้ไปให้เลย
โอ้โหจริงเอาไปเก็บได้ไหมหรอไม่ต้องมาที่นี่หมดเลยเขาไปส่งเลย
นะ ใช่ใช่ไง จบ
เกิดเกิด
เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะล่าสุดที่เราบอกอ่ะไอตัว production ที่เราทำอ่ะ
อืม
งานล่าสุดอ่ะ คือพอมันเป็นอีเวนต์แบบชั่วคราวอ่ะที่เราไปจัดแบบว่า
อะไรอ่ะ
สถานที่แบบชั่วคราวอ่ะ
อ่า
เราอึดอัดเองแบบแม่งไม่เต็มอ่ะแม่งติดนู่นติดนี่เดี๋ยวอะไรเงี้ยเลยจัดมาเลย
อืม
16,000
แล้วก็ซัดเต็มเลย
ไม่หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าซื้อแบบ ครบเครื่องอ่ะ
ทุกเครื่องคืออะไรเหรอ
ตอนนั้นที่พี่ซื้อเครื่องนั้นคือ
ครบเครื่องเรื่องกาแฟ
พี่ได้ราคาจาก25,000เหลือ14,000
ก็แล้วเครื่องนั้นเมื่อกี้ผมเห็น150,000
ก็ลดลงไปอีก
เฮ้ยลดเหลือ 20,000เหรอ
เอาเบ็ดเสร็จอะทุกอย่างเลยนะพี่ได้ทีวี3 เครื่องใช่ป่ะ พี่ได้ ทีวีจอใหญ่ใช่ไหม85แล้วก็55 3ตัวโปรเจคเตอร์
เครื่องกรองอากาศ
เครื่องกรองอากาศทั้งหมดเลยนะ บวกขาด้วยที่จอ
อืม
160,000
ฮะ
ของจริง
ก็ดูโปรดีๆแล้วกัน ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ออฟฟิศอัปเดตออฟฟิศกันดีกว่า
ป่ะ
ไป เราไปอีเกียมาแล้วตอนนี้เราเพิ่งกลับมาจากอีเกียใช่ไหมแล้วก็ตอนนี้คือบ้านพื้นเสร็จแล้วผนังเสร็จแล้วภายในนะเสร็จแล้วเหลือข้างนอกก็เดี๋ยวอีกทีนึงน่าจะตอนเสร็จเลยหมายถึงว่าตกแต่งอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวจะมีเปลี่ยนหลอดไฟอะไรเงี้ยนิดหน่อย ฮะแล้วก็อีกทีนึงก็คือตอนที่มาจัดออฟฟิศกันว่าเพราะตอนนี้มันยังแบบ ไม่รู้ว่าเราจะจัดออฟฟิศกันแบบไหนดี
แนวไหน
แต่ ได้ไอเดียแล้วอย่างนี้ใช่ป่ะได้ไอเดียแล้วได้ไอเดียแล้ว
แล้วอีกทีก็จะมีวันขึ้นบ้านใหม่
มีเอาพามาใช่ไหม
พระเดี๋ยวมาโจ
ก็จะเอามากี่องค์ เฮ้ยเขาเรียกองค์วะหรือรูป
องค์
องค์กี่องค์
พระเก้า
เก้าเขาเรียกก้าวหน้า
ก้าวหน้ารุ่งเรือง
เจริญก้าวหน้าโอเค
ไปเลย ครับผม
นะก็เดี๋ยว รอชม EP ถัดไปแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย